ครับ
กลับมาที่กรุงเทพคือจริงๆขอคั่นเรื่องนี้เพราะว่าเหตุการณ์จริงๆเกิดสดๆร้อนๆเลยเป็นกรณีของการรถไฟไทยเพราะก่อนหน้านี้การรถไฟเขาจะมีพื้นที่อะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยที่เป็นที่หลวงนะคะแต่ตอนแรกเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้
ครับ ก็ให้มีชาวบ้านเข้ามาเหมือนกับจับจองบ้างใช้ประโยชน์
ประโยชน์ได้บ้างแต่พอการรถไฟเนี่ยเขาจะใช้ที่พื้นที่ตรงเนี้ยเพื่อจะปล่อยให้นายทุนเอาไปทำตลาดปัญหาก็เกิดเพราะว่าชาวบ้านที่เขาอยู่กันมา 30-40 ปี
ครับ
แล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนอันนี้มองในมุมของชาวบ้านที่น่าเห็นใจแต่ในขณะเดียวกันการรถไฟบอกที่ผ่านมาคุณก็อยู่แบบผิดกฎหมายมาตลอดนะเพราะว่างานนี้เรื่องก็เลยต้องถึงชั้นศาลค่ะแล้วก็ล่าสุดศาลมีคำสั่งให้ชาวบ้านเนี่ยไล่ย้ายออกจากพื้นที่ตรงนี้คือชุมชนวัดใหม่ยายมอนเขตบางกอกน้อยนะคะซึ่งเดิมเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่ของการรถไฟไทย
อืม
อยู่กันมาเป็น 30-40 ปีแต่ว่าอยู่ดีๆมีคำสั่งศาลบอกว่าให้ออกนะเพราะว่านายทุนเนี่ยเขาจะเอาที่ตรงนี้ไปทำตลาดนี่คือบรรยากาศตอนที่เจ้าหน้าที่ต้องลงพื้นที่แล้วนะคะเพื่อจะขับไล่ชาวบ้านออกนี่ฟังเสียงชาวบ้านดูหน่อย
ข่าวมาแต่วันนี้รับเงินจากตลาดแล้ว จบนะคะเอาขอความเป็นธรรมหน่อยนะคะความยุติธรรมอยู่ไหนความยุติธรรมมีบ้างไหมคะคนจนไม่มีสิทธิ์พูด คนจนน่ะขอให้คนจนอย่างเราได้มีสิทธิ์พูดบ้างคนชาวบ้านอยู่กันมาเป็นร้อยปีแต่ตลาดมาไม่ถึง10 ปีแอบให้เขาเช่ากันได้ยังไงคะเคยถามชุมชนบ้างไหมมาถามชาวบ้านบ้างไหม ว่าให้เขาเช่าไหม ทำไมถึงอยากจะรู้ว่าทำไมถึงไม่ให้ชาวบ้านอย่างเราเช่าบ้าง
นี่ค่ะคือเราเข้าใจความรู้สึกนะว่าบ้านที่อยู่กันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเป็นร้อยๆปีตามที่ชาวบ้านบอกจริงๆถึงหรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้เขาไม่รู้จะไปที่ไหนแต่ในอีกมุมนึงคุณก็ไม่ใช่เจ้าของพื้นที่แต่ดั้งเดิมนะคะ
โอ้คือทางการรถไฟเองก็บอกเอ้าก็มันเป็นที่ผม
ค่ะ
ก็คุณมาอยู่โดยที่มาจับจองอ้าวแต่ในมุมของชาวบ้านเขาพูดอย่างแบบนี้ฟังทีละมุมนะคืออย่างคุณวีรชัยแตงมณีเนี่ยคือเขายืนยันผมนะไม่ได้จะดื้อดึง
ค่ะ
ศาลมีคำสั่งให้ย้ายออกผมก็จะย้ายออกอยู่แล้วแต่เท่าที่มีการพูดคุยตกลงกันคือเดือนหน้า คือ
อ๋อ
เราก็เตรียมตัวแล้วแต่คุณมารื้อแบบนี้ผมจะเก็บของยังไงทันและเนี่ยมันยังไม่ทันถึงกำหนดการเลยแล้วอยู่ๆมาบุกรื้อแบบนี้เฮ้ย ไม่เห็นใจคนที่เขาอยู่เขากินเขาใช้ชีวิตแล้วเติบโตอยู่ที่นี่บ้างเหรอ
ก็ไม่ยอมไง จะไม่ยอมให้รื้อ ทนายรถไฟ อันนี้ปากดี ทนายรถไฟบอกว่า มีบ้านที่ไม่มีคนอยู่ใช่ไหมคือเขามารื้อ เนี่ยแถบเป็นแถบครั้งก่อนนะ เขาก็ออกกันหมดเลยเขาย้ายออกหมดแต่ผมอยู่หลังข้างหลัง ผมอาศัยอยู่ข้างหลัง ก็อยากจะบอกเขาว่าขอ ตามที่ศาล กำหนดมานะฮะว่า ให้เวลาวันสิ้นเดือนน่ะใช่ไหมวันที่3ของเดือนนู้นของเดือนที่ได้ถึงเนี่ยใช่ไหมให้ตามที่ศาลกันแล้วกัน แล้วศาลเขาเริ่มบุแล้วก็ คือไม่ใช่เด็ดขาดวันที่3ต้องรื้อนะวันที่3นี่ให้ไปเจอกัน ที่ศาลอีกทีหนึ่งใช่ไหม ไปนัด
วันนี้อีกคนนึงเป็นผู้นำชาวบ้านชื่อว่าคุณมานิตว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆถามว่าเรื่องมันเกิดขึ้นตั้งนานแค่ไหนแล้ว 2560 นะคะ
อืม
ปีนี้ 66 แล้วนะ
ครับ
การรถไฟอ่ะแจ้งชาวบ้านไปตั้งแต่ปี 60 แล้วว่าเขาจะเอาที่ตรงนี้ไปทำตลาดแล้วก็บอกชาวบ้านทยอยย้ายนะคือเขาไม่ได้ไล่ในคราวเดียวอ่ะเขาก็แจ้งแล้วแต่ทีนี้ชาวบ้านก็ไม่ยอมย้ายจนกระทั่งเจ้าของตลาดที่เขาจ่ายค่าเช่าเนี่ยแต่เขาใช้พื้นที่ตรงนี้ไม่ได้อ่ะเขาเลยต้องไปฟ้องศาลเองค่ะไปฟ้องศาลแพ่งเพื่อเรียกค่าเสียหายแล้วชาวบ้านก็แพ้คดีต่อศาลเพราะชาวบ้านก็เข้ามาอยู่แบบไม่ถูกอีกเหมือนกันแล้วสุดท้ายคือจริงๆแล้วเนี่ยที่ชาวบ้านเข้าใจว่ามีเวลา1
อา
เดือนเดี๋ยวจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านเข้าใจผิดฟังเสียงคุณมานิตดูก่อนแกนนำวันนี้ค่ะ
ว่าจิตสำนึกของมนุษย์คนน่ะนั่งฟังปุ๊บ คุกเข่าลงกับพื้นขอกราบไหว้ ผู้พิพากษา ผู้พิพากษาเลยบอกอ้าวทนายงั้นขอเดือนหนึ่งแล้วกันทนายไม่ยอมอีกผู้พิพากษาเลยอ้างว่าผมเป็นผู้พิพากษานะขอทนาย โจทก์แล้วทนายโจทก์ร่วมเนี่ยขอให้ชาวบ้านสักเดือนหนึ่ง ผมขอพูดตรงๆว่าทั้งทนายโจทก์และทนายโจทก์ร่วมเนี่ย ไม่รักประชาชนเลยจะทุบอย่างเดียววันนี้ เราไปขอศาลท่านเมตตาให้1 เดือนเราก็มาอย่างนี้ ผมเป็นผู้นำใช่ว่าการนำเนี่ยผมคุยชาวบ้านแล้วมีหลักฐานแล้วว่าที่เนี้ยที่ของบรรพบุรุษเรายังไงต้องอยู่ตรงนี้สู้อยู่ให้ได้ตรงเนี้ย ขออนุญาตเนี่ยอย่างบ้านหลังนี้ถ้าเป็นที่รถไฟเนี่ยไม่ปลูกถาวรอย่างนี้หรอกบ้านหลังเนี้ย80 ปี ให้ต้องการให้รถไฟมาแสดงสิทธิ์ ว่าที่อันเนี้ยว่าเขามีเดี๋ยวนะ คือให้หน่วยงานไหนก็ได้ฮะขอผ่านสื่อเนี่ยแหละที่มาช่วยชาวบ้านเพื่อให้การรถไฟมาแสดงสิทธิ์ว่าสิทธิ์ของคุณมีที่ตรงนี้จริงหรือไม่ เราต้องการตรงเนี้ย พูดง่ายว่าตอนเนี้ย เจ้าที่รถไฟบ่ายเบี่ยงตลอดมีหนังสือมาทำไมไม่ลงวันที่ประชุม นะเราเนี่ยเราทำไมไม่เชิญผู้ว่า
กลายเป็นว่าบางคนบอกตอนนี้ผมโดนหลอกให้เซ็นเอกสารไปแล้วแต่ขอฟังอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมคะคนที่เช่าที่การรถไฟตั้งแต่ปี
อ้อ
60 คุณฤกษ์ชัยวันนี้เจ้าตัวเปิดไทม์ไลน์บอกไม่จริงที่บอกว่าให้เวลาอีก1 เดือนน่ะไม่ถูกจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าปี 60 คือปีที่เขาเริ่มจะเช่า
อืม ครับ
แล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ต้องเปิดไทม์ไลน์ไปด้วยเขาบอกว่าการรถไฟแจ้งชาวบ้านตลอดแต่ชาวบ้านน่ะไม่ย้ายที่ผ่านมาพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขาขายของตรงนี้ไม่ได้เลยเขาต้องไปขายตรงแบบริมถนนนะคะกลางร่มขายแบบเมื่อกี้ที่ภาพที่เห็นน่ะคือมันไม่ใช่พื้นที่ตลาดแบบจริงจังมันอยู่ริมถนน
อืม ครับ อืม
แล้ว ก็เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุคำถามคือเขาจ่ายเงินเช่าตลาดแต่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเปิดทำการตรงนี้ทีนี้ศาลก็สั่งให้ชาวบ้านย้ายออกก็คือ65ก็65ปีที่แล้วเนี่ยนะเพราะกว่าจะสู้กันก็คือรอชาวบ้านย้ายออกชาวบ้านไม่ออกใช่ไหมศาลก็เลยมีคำสั่งตั้งแต่พฤศจิกา
ครับ อืม
5 ทีเนี้ยที่บอกว่าบังคับให้ชาวบ้านย้ายออกเนี่ยคือ3 มีนา 3 มีนานะคะ
อืม 3 มีนาเดือนที่แล้วสิ
เดือนที่แล้ว
เออ
แล้วชาวบ้านขอต่ออีก1 เดือน
ครับ
กำลังคิดว่าชาวบ้านเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าวันที่ศาลมีคำสั่งคือ3 มีนาต่ออีก1 เดือนเมื่อกี้ที่ชาวบ้านออกอะที่ชาวบ้านบอกคือ3 เมษามันจะครบกำหนดนะ
อ๋อ
มันเลยแล้ววันนี้เพราะฉะนั้นวันที่4และวันที่5เนี่ยค่ะก็คือวันที่เขาเข้าไปทุบแล้วเพราะถือว่าได้ต่อเวลาให้คุณแล้วอีก1
ก็เลยมาแล้วอืม
เดือน30 วันที่คุณขอเพราะฉะนั้นมันเลยกำหนดแล้วเอาฟังเสียงเจ้าของดูหน่อยเขาก็จ่ายค่าเช่าค่ะแต่เขาไม่สามารถเปิดทำการได้
ที่เราบังคับวันที่3มีนาแล้วนะครับเราก็ให้เขาอีก30วันมาคือ3เมษาเราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น ให้อีก30วันแล้วกันเจ้าพนักงานคดีก็เป็นพยานตะกี้นะครับเขาก็บอกแล้วบอกว่าเคยมาแล้วแล้วเขาก็รับปากกับเจ้าพนักงานคดีว่าอีก30วันเขาจะรื้อให้เราก็ให้เราก็ทำตามมาตลอด แล้วเขาก็ชาวบ้านก็ไปร้องเรียนในหน่วยงานต่างๆนะครับแต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรเราก็ไปชี้แจงครับว่ามันเป็นยังไงถ้าเกิดมีปัญหายังไงเราก็คอยพร้อมช่วยเหลือ โอ้เราให้ระยะเวลามาเนิ่นนานพอสมควรแล้วครับแล้วเราก็ เสียค่าเช่ากับการรถไฟอยู่ทุกปีครับ ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ที่ฟรีๆครับเราเสียค่าเช่าทุกปีเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นนะครับ
นี่ค่ะคือที่ผ่านมาเนี่ยก็ขอดีๆแล้วไม่ใช่ว่าไม่ช่วยเหลือนะเขาช่วยจ่ายค่ารื้อถอนบางคนได้
อืม
50,000 บางครอบครัวได้เป็นแสน แล้วบางบ้านได้เงินไปแล้วไม่ออกด้วย
อ้าว
แล้วพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จ่ายค่าเช่าคุณเลือกใช้อีกทีนึกออกไหมเขาก็เช่าต่อๆกันมาและทีนี้เขาขายในพื้นที่ที่เขาควรจะได้ไม่ได้แล้วถามว่าใครจะต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้
อ้อ อืม
การรถไฟบอกผมก็ให้เขาไปฟ้องศาลกันเองแล้วเนี่ย
อ๋อ
อ้าวประมาณนี้ก็แล้วกันค่ะสุดท้ายก็ต้องยึดตามคำสั่งศาล